แน็กชาลีค่ะสร้างตำนานบทใหม่อีกแล้วนะคะสลัดกล้ามแน่นคุณผู้ชมคะแปลงโฉมแต่งหน้าทำผมโอ้โหเป็นบาร์บี้ girl เลยคุณผู้ชมสวยตะลึงจนคนจำแทบไม่ได้เลยค่ะเรียกได้ว่าหนุ่มคนนี้เป็นตัวพ่อสายฮาที่มีการเปลี่ยนลุคทีไรก็สร้างความฮือฮาบนโลกออนไลน์ตลอดเวลาค่ะนั่นก็คือนักแสดงหนุ่มมาดเซอร์แน็กชาลีนะคะเจ้าของตำนานแต่งหล่อเมื่อร้อนเงินค่ะเพราะเวลาเจ้าตัวใช้ความหล่อที่ฟ้าประทานมาให้เมื่อไหร่มันจะต้องมีเหตุให้แบบอ๋อไม่อาหารสุนัขหมดก็อาหารสัตว์หมดอาหารแมวอาหารหมูอาหารหมาหมดอย่างเงี้ยนะคะก็เลยจะต้องแบบหาเงินเพื่อไปซื้ออาหารให้น้องๆนั่นเลยค่ะแต่ล่าสุดนะคะงานนี้ต้องบอกเลยว่าแน็กชาลีเนี่ยก็เปิดตำนานใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะด้วยการแปลงโฉมเป็นบาร์บี้ช่วงนี้กระแสบาร์บี้เขาฮิตเนาะแต่งหญิงแบบจัดหนักจัดเต็มไปเลยจ้ะเปิดลุคสวยหวานละมุนปนแบ๊วนะคะที่ใครเห็นแวบแรกก็จำไม่ได้แถมงานนี้บอกเลยว่าเจ้าตัวเนี่ยมาพร้อมแคปชั่นสุดขิงเลยนะคะบอกว่าอย่าพยายามกันเลยนะพวกเธอเนี่ยสวยไม่เหมือนฉันหรอกโอ้โหคุณผู้ชมคะมันเจ็บจี๊ดเลยนะคะจนงานนี้ค่ะก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงแล้วก็แฟนคลับเนี่ยเข้ามากดไลค์กันรัวๆกับลุคนี้ค่ะชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าสวยมากแต่สวยจริงๆค่ะในขณะที่ทางด้านของดีเจมะตูมเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์แซวๆบอกว่าอ๋อไอเซตหล่อๆก่อนหน้านี้เข้าใจนะว่าอาหารหมาอาหารแมวหมดก็เลยร้อนเงินแต่พอมาเซตนี้เนี่ยงงนะว่ามึงจะเอาเงินไปเปิดสวนสัตว์เหรอลงทุนสุดๆซึ่งทำให้แฟนๆค่ะเข้ามาขำกับคอมเมนต์นี้กันเลยทีเดียวนะคะแน่นอนค่ะว่า เวลาเปลี่ยนลุคทีไรเนี่ยมันจะต้องมีแบบว่าเหตุให้แบบใช้เงินอย่างเงี้ยนะคะก็เลยอยากจะรู้ว่าเอ๊ะจะลงทุนขนาดนี้เนี่ยมันจะยังไงกันแน่แต่ยังไงก็ตามค่ะรูปที่ถ่ายออกมาหรือว่ารูปที่แต่งหน้าเนี่ยสวยสวยมากสวยจนผู้หญิงแบบเราเนี่ยต้องอายเลยทีเดียวค่ะ